สวัสดีค่ะ พี่น้อง มื้อนี้ก็เข้าสวนอีกแล้วเด้พี่น้อง บักถั่วก็เริ่มใหญ่อีกแล้ว แม่ดามื้อนี้มาเก็บอันมะเขือเทศไปให้น้องไอดากินเนาะพี่น้อง เพิ่นอยากกินสลัดว่าซั่น แม่ก็เลยสิมาเก็บไปให้ เพิ่นถ่าอยู่ทางเทิงอยู่บ้านพี่น้อง เพิ่นบ่ลงมานำไอ้น้องไอดานะ แม่ก็เลยสิมาเก็บไปให้ลูกชาย เรียบร้อยพี่น้อง ได้แล้ว เต็มกะต่าน้อยคือเก่า วันนี้ก็สิเอาขึ้นไปให้น้องไอดาเฮ็ดสลัดกินเนาะ แต่ว่าสิได้ตัดผมให้ก่อนพี่น้อง ผมยาวยาว แม่ไอดาสิไปอาบน้ำแล้วก็สิตัดผมให้ลูกชายก่อน ไปขึ้นบ้านกันเลยพี่น้อง อยู่บนบ้านเรียบร้อยแล้วพี่น้อง บัดนี้ก็สิตัดผมให้ลูกชายก่อน ไอดา เตรียมตัวตัดผมนะลูก ก้มลงหน่อยค่ะ สินะ ปิดเสียงนิดนึง เสร็จแล้วครับพี่น้อง ทำยังไงคะ แม่ตัดผมให้ทำยังไงคะ
ขอบคุณครับ
ขอบคุณครับ เสร็จแล้วพี่น้อง ตัดผมคนหล่อเสร็จแล้ว เดี๋ยวให้ หันข้างดู ข้างไปทางนู้น พุ่นนะ หันข้างนี่ดู โอ้ เยี่ยมไหมคะ เสร็จแล้วไปอาบน้ำนะครับ มาที่นี่
สวัสดีครับพี่น้องครับ วันนี้จะเก็บ บาซิลกะครับ
บาซิลกะ กะเพราฝรั่งไปใส่อะไรคะ
จะใส่กับ
มะเขือเทศสลัด
มะเขือเทศสลัด
ตัด เพิ่นมักกินพี่น้องเพิ่นสิเฮ็ดกินเองเออนะอันหนึ่ง มาให้แม่ถือไว้ให้ เอาอีกค่ะ จับไว้สิครับจะได้ไม่หล่นเออจับข้างบน จับข้างบนไว้ครับ หอมไหมดูสิหอมดูสิ
หอมครับ
โอ้ยหอมพอแล้วใช่ไหมคะ
พอแล้วคร
พอแล้วเหรอัคะไปค่ะต่อไปจะไปทำอะไรคะ
บ
หั่นมะเขือเท
หั่นมะเขือเทศครับ
ศ ไปค่ะบัดนี้กสิมา หั่นมะเขือเทศครับ
มา ใช่ครับ
มะเขือเทศจากสวนเราใช่ไหมครับเนี่ยเก็บมาสดๆพี่น้อง
ใช่ครับ
ให้เราจะหั่น
ทำอย่างนี้ครับ
ทำอย่างนี้ครับ นั่นแหละ ตัดผมให้เรียบร้อยแล้วก็มาอาบน้ำพี่น้องแล้วก็มาอยากกินสลัดว่าซั่นให้เฮ็ดเอง เก็บกะเพราจากสวนจากระเบียงหลังบ้านกะเพรานี่หอมหอมเพิ่นชอบใส่สลัดพี่น้อง มีดอันนี้มันเป็นอะไรครับมันไม่ได้เหรอ
มันไม่ทำไว้
อ๋อมันไม่ทำไวไม่ต้องทำไวเดี๋ยวโดนมือเข้าใจไหมครับ
ไอด้ามี skill แล้ว
ใช่เข้าใจ
ไอด้าทำได้แล้ว
ทำได้แต่แม่ก็กลัวมันบาดมือไงครับ
ไม่ต้องกลัวครับ
โอเคค่ะดูแลตัวเองดีๆนะคะ
โอเคครับไอด้าจะทำดีครับ
พอแล้วค่ะพอแล้วพอกับแม่พอแล้วเยอะทีนี้ของไอ้ด้า วางไว้ตรงนั้นเลยค่ะ ทีนี้ของไอ้ด้านะคะ มันกินไม่หมด พอแล้วใช่ไหมคะ
อีกอันนึง
อีกอันนึง กินหมดเหรอคะ กินหมดไหมครับ
จะกินหมดครับ
โอเคถ้ากินหมดก็ทำถ้ากินไม่หมดก็พอนะ
ตัวนี้จะทำ
อันนี้อะไรคะ
มอสซาเรลล่า
ภาษาไทย
มอสซาเรลล่า
ชีสเนี่ยครับชีส
ชีส
ใส่ชีสพร้อมพี่น้อง ของแม่ทำชิ้นเล็กๆหน่อยนะแม่ไม่ชอบชิ้นใหญ่มาก เออ <laughs>
อันนี้ต้องกิน
อันนี้ทำไมต้องกินล่ะคะ
เวลาเป็นอย่างนี้
โอ้มันเป็นเศษใช่ไหมคะ
ใช่
อ๋ออันนี้ต้องกินวะซ่านพี่น้อง เอากินหมดพอดีเลย
ไม่
<laughs> อร่อยใช่ไหมครับ
มันไม่ต้องกินหมดแต่ว่ามัน
มันอะไรคะ
มันสวยกว่า
อ๋อ
เวลาจะใส่อย่างนี้
อ๋อ จะทำอันที่ให้มันสวย
อันนี้เป็นของ
แต่อันไหนไม่สวยก็เลยกินใช่ไหมคะ
อันนี้เป็นของมัน
อันนี้เป็นของแม่ อันไหนไม่สวยเลยกินใช่ไหมคะ
อันนี้ที่นั่นก็
สวยแล้วพอแล้วอย่าไปกินเยอะ พอเออนะ เรียงให้สวยๆด้วยทำสลัดให้แม่น่ะ อันนี้ของใครคะ
อันนี้ ของไอดา
อันนี้ของไอด้าเหรอครับ
ใช่ครับ
อันนี้เป็นของไอด้าคนละก่อน <laughs> ชีส
โอ้
อิ่มพอดีใช่ไหมคะเนี่ย
ใช่
กินเบิร์ดก่อนพอดีชีสนะ <laughs> หมดหรือยังครับ
หมดแล้วครับ
เสร็จแล้ว ตอนนี้จะใส่อะไรต่อไปคะ
มันนี่จะ ตอนนี้จะใส่บาซิลกะ
บาซาลกาพ่นนะ พี่น้อง
very easy
very easy <laughs> นั่นเด็ดใส่เด็ดใส่บ่ใส่มือได้พี่น้องเพิ่นว่ามันบ่หอมเพิ่นว่าซั่นนี่
หอมกว่าเวลาจะทำอย่างนี้
อะไรนะคะ
หอมกว่าเวลาจะ
อ๋อ ถ้าเด็ดเอาหอมกว่า โอ
ใช้
โอเคค่ะ เพิ่นน่ะพี่น้อง เชฟ <laughs> เพิ่นน่ะเชฟไอด้า
<laughs>
<laughs> เชฟไอด้าตัดผมใหม่ ว่าไปร้านจักเถื่อพี่น้องเอ้ย มีแต่ฝีมือแม่ตั้งแต่มืออัน <laughs> ตั้งแต่มือเกิดก็ว่าได้พี่น้อง พ่อกับลูก มีแต่แม่ตัดให้ ใช่ไหมคะ
ใช่
ทำไมไม่ไปที่ซาลอนล่ะคะ ตัดผมที่ร้านตัดผมอะ
คือว่าไม่อยาก
ทำไมล่ะคะ
ไอดาชอบเวลาจะแม่ทำ
ไอ้ด้าชอบเวลาจะแม่ทำ
เฮ้ไอดา
<laughs> อ๋อ ไอ้ด้าชอบให้แม่ตัดให้
อือฮึ
เสร็จแล้วอะไรใส่อีกคะ
ใส่
น้ำมันออย
น้ำมันออยล์
น้ำมัน เขาเรียกอะไร
น้ำมันออยล์
ออยเลย ออยเลยภาษา
น้ำมัน
ใส่นิดหน่อยนะคะเถิบไปใกล้ๆค่ะ พอค่ะ พอแล้วค่ะ ของแม่ก็นิดนึง ผู้เฮ็ดให้พ่อกับแม่กินได้อพี่น้องพูนนะพ่อทีนี้ เสร็จเรียบร้อย อันนี้ก็มา ปิ้งขนมปังให้เพื่อนพี่น้อง น้องไอด้า ขนมปัง โรลิก ปิ้งใส่กระทะพี่น้องเพิ่นชอบกินที่สุดใช่ไหมครับ
ใช่ครับ
รอแป๊บหนึ่งเดี๋ยวก็เสร็จแล้วนะครับ
โอเคครับ
สุกเรียบร้อยพี่น้องสุกแล้วสุกแล้ว เสร็จแล้วนี่ค่ะขนมปัง
เสร็จแล้วครับ
ขนมเสร็จแล้ว
ขนมปัง
เสร็จแล้วค่ะบอกพี่น้องได้ลูก
เสร็จแล้วครับ
พี่น้องคะมากินน้ำเงยขึ้นดิคะ
พี่น้องครับมากิน พี่น้องครับมากินน้ำไอดาครับ
แซ่บหลายครับ
แซ่บหลายครับ
เอากินเลยค่ะ แซ่บแซ่บพี่น้องไอ้ได้เฮ็ดให้กิน
อือฮึ
อร่อยอร่อย
อร่อยครับ
กินเลยค่ะ กินสลัดตอนเย็นไม่อะไรนะ
อร่อยมาก
อ้วนหรือไม่อ้วน
อ้วนมาก
ฮะ กินผักตอนเย็นอ้วนไหมครับ
ไม่อ้วน
ไม่อ้วนนะ กินผักกินสลัด มะเขือเทศสดๆ ใบสมุนไพรกับสดๆหอมพี่น้องแซ่บ โอ้ เก่งค่ะเก่งแน่เด้พี่น้องเอ้ยเสาร์อาทิตย์ก็ทำงาน ซอยแม่เด้เนี่ย แม่นบ่ลูกชาย
นั่นครับ
แม่นครับ
ทำไมแม่ไม่กินอ่ะ
ก็กินนี่ไงแม่ก็นั่งกินกับลูกชายนี่ <laughs>
แม่ทำไมแม่ไม่เอา ขนมมา
ขนมปัง แม่ไม่ชอบกินขนมปังครับ แม่อ้วนมากแล้วแม่ต้องกินแค่ผักพอ ให้ลูกชายกินให้อิ่มๆนะครับ จะได้นอนหลับฝันดี
โอเคครับ
<laughs> นอนหลับฝันดีอะไรนะคนไทยพูด
นอนหลับฝันดีราตรีสวัสดิ์
นอนหลับฝันดีราตรีสวัสดิ์